สวัสดีค่ะสวนตั้งสินตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ เป็นสวนขายต้นพันธุ์มะลินะคะ มะลิพันธุ์ไทยชนิดเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะทางแอดมินนะคะกำลังจะแพ็คผลมะลิพันธุ์ไทยจะส่งให้ลูกค้านะคะ ผลนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ จะมีขนคล้ายๆขนกำมะหยี่หน่อยนะคะ จัดจำหน่ายอยู่ที่ลูกละ 150 บาท 1 ลูกจะมี 4-8 เมล็ดนะคะ ส่วนเมล็ดสดเมล็ดละ 30 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นรับครบ 300 เมล็ดได้ราคาส่ง เหลือเม็ดละ 20 บาทค่ะ ส่วนสีนะคะก็จะมี 2 สีอย่างนี้เลยค่ะ จะมีสีเหลืองและสีแดงนะคะ แต่ว่าจริงๆจะเป็นสีแดงส้มอะค่ะ ไม่ได้แดงเลยนะคะ จะอมส้มๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นเหลืองอมส้มหน่อยนะคะ อย่างสีผลลูกค้าจะสอบถามเข้ามากันเยอะนะคะ ว่าเป็นพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า จริงๆก็คืออยู่ในต้นเดียวกันนี่แหละค่ะ อย่างสีแรกที่ออกนะคะ จะเป็นผลสีเขียวซึ่งเป็นผลอ่อนนะคะ อันนี้ก็คือว่าจะไม่ร่วง ถ้าร่วงก็คือผัดผลทิ้งจะทานไม่ได้ผลจะเหี่ยวแฟบนะคะ เม็ดก็จะใช้ไม่ได้ค่ะ สีที่2พอเริ่มแก่ก็จะไปเขียวเหลือง สีนี้ก็จะไม่ร่วงเหมือนกันค่ะ ถ้าร่วงนะคะก็จะทานไม่ได้ เนื้อก็จะแฟบ เม็ดก็จะไม่แก่ค่ะ สีที่3นะคะก็จะเป็นสีเนี้ยค่ะ สีเหลืองหรือว่าเหลืองส้มอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเต็มที่ของเขาแล้วนะคะ เขาก็จะร่วงค่ะ พอร่วงปุ๊บนะคะ ทิ้งไว้ 2-3 วันถึงจะนิ่มสุกทานได้ค่ะ อันนี้ก็คือเม็ดใช้ได้เนื้อกินได้นะคะ สีเหลืองหรือว่าเหลืองส้มเนี่ยค่ะ สีที่4นะคะ ก็จะเป็นสีนี้เลยค่ะ สีแดงอมส้มนะคะ ส่วนมากสีที่จะร่วงจะเป็นสีนี้ค่ะ อันนี้ร่วงปุ๊บก็เหมือนกันค่ะ 2-3 วันบีบแรงๆนิ่มหน่อยสุกทานได้นะคะ เนื้อก็ทานได้เมล็ดก็ใช้ได้ค่ะ ส่วนสีสุดท้ายนะคะ วันนี้ไม่ร่วงค่ะ จะเป็นสีแดงอมม่วงๆอมชมพูหน่อยนะคะ สีนั้นก็นานๆทีจะร่วงกับสีเหลืองเนี่ยค่ะ เหลืองส้มนานๆทีจะร่วงนะคะ อันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นสีแดง อมส้มอย่างนี้ค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจ สงสัยเรื่องสีนะคะ ก็แวะเข้ามาดูที่สวนตั้งสินได้นะคะ อย่างหนึ่งต้นก็จะเห็นมีหลายสีนะคะ อย่างสีก็อย่างที่เรียนให้ทุกท่านทราบนะคะ มาจากต้นเดียวกันพันธุ์เดียวกันค่ะ เป็นธรรมชาติของต้นมะลินะคะ ค่ะ วันนี้นะคะสวนตั้งสินขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ